สวัสดีค่ะ แม่ไฉไลผู้มั่งคั่งนะคะ มื้อนี้นะคะจะมาส่งการบ้านครูสิตานะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับสายเสกนะคะ เดย์ที่สองนะคะ เมื่อเราจะมีผลลัพธ์ใหม่นะคะ เราจะเจอบททดสอบนะคะ ให้เรานิยามบททดสอบนะคะ ใหม่ เมื่อปัญหาเข้ามานะคะ ให้เราตีบวกนะคะ ว่าอะไรเกิดขึ้นหรืออีหยังเกิดขึ้นในชีวิตฉัน ฉันรู้เลยว่าผลลัพธ์ชิ้นใหญ่มาแน่นอนนะคะ ให้อาหารจิตด้านดีนะคะ ให้ด้านดีด้านบวกนะคะ ผลลัพธ์เท่ากับบวกนะคะ ให้ด้านลบนะคะ ผลลัพธ์กสิได้ด้านลบแล้วด้านลบกสิโตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเฮาให้ด้านบวก ด้านบวกกสิโตขึ้นนะคะ ให้ด้านลบด้านลบกสิโตขึ้นนะคะ อยู่ที่เฮาเลือกนะคะว่าเฮาสิให้อาหารจิตด้านใดนะคะ จิตใต้สำนึกนะคะ เมื่อเฮาจับได้นะคะ เขาสิย้านนะคะ เขาก็สิบ่เฮ็ดผิดอีกนะคะ เฮาก็สิบ่ไปโฟกัสเรื่องลบๆนะคะ ถ้าเฮาอยากเป็นสายเสกนะคะ เสกสรรได้นะคะ เฮาก็ต้องเติมด้านบวกนะคะ ให้หลายๆนะคะ ให้บวกแซงลบไปเลยนะคะ แล้วเฮาก็สิเสกได้นะคะ เล่นกับความสุขนะคะ เล่นกับความสุข เล่นกับเขาใส่ใจเขานะคะ ต้องเล่นกับความสุขนะคะ เกิน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วกะทำไปตลอดชีวิตนะคะ กับด้านบวกนี่แหละนะคะ ทำต่อไปตลอดชีวิตเฮานะคะ มันก็เป็นผลดีกับเฮาอยู่แล้วนะคะ ตัดทอพลังงานลบนะคะ รู้สึกซ้ำๆทีๆนะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เฮาปรารถนาหยังนะคะ สมมุติแม่ไฉไลปรารถนาบ้านเดี่ยวนะคะ รู้สึกซ้ำ รู้สึกทีนะคะ ว่าเฮาอิหยังเกิดขึ้นกับเฮานะคะ ทุกสถานการณ์นะคะ เมื่อเฮาเจอบททดสอบนะคะ หรือทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แม่ไฉไลก็สิเตะเข้าโกเจ้าของนะคะ อิหยังเกิดขึ้น โอ้ เอาอยู่นะ ฉันรู้เลย ฉันได้บ้านเดี่ยวแน่นอนนะคะ บ้านเดี่ยวของเฮาเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนนะคะ เฮาต้องเว้าให้ชัดเจน บ้านเดี่ยวเป็นเงินสดนะคะ แล้วเฮาก็ปล่อยวางนะคะ เฮายังบ่รู้ดอกว่าทางเงินมันสิมาจากทางใด แต่ว่าเฮาวางใจ เพราะเฮาเป็นคนดีนะคะ เฮาทำแต่ความดีนะคะ ทำแต่สิ่งบวกๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เฮาโฟกัสแล้ว เฮาก็ปล่อยวางแล้วก็ทำงานที่มันสอดคล้องนะคะ ในสิ่งที่เฮาโปรแกรม บ่แม่นเฮาโปรแกรม